เช็ดเช็ดถูถูเหนื่อยมั้ยคะพี่ หนูมีตัวช่วย FASTMAX สเปรย์ขจัดคราบสกปรกและฝุ่นเบรค แค่ฉีดแล้วล้างออก
ไม่ต้องเหนื่อยกับการเช็ด เก็บแรงไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะพี่
FASTMAX สเปรย์ขจัดคราบสกปรกล้อแม็กและฝุ่นเบรค แค่ฉีดแล้วล้างออก